นั้นมีความสุภาพถ่อมตนเราถึงจะไม่ลืมนะแต่ว่าเราจะนึกได้ว่าพระเป็นเจ้าต่างหากที่คอยกอบกู้เราเมื่อกี้พ่อก็ประทับใจนะคำพูดของซิสเตอร์นะที่พูดในบทสดุดีนะว่า พระเป็นเจ้าไม่ได้ลืมผู้ที่ยากจนและขัดสนนะพระองค์ทรงกอบกู้คนที่ขัดสนมาจากฝุ่นดินใช่ไหมแล้วก็คนยากจนขึ้นมาจากกองขยะนะทำให้เราได้เข้าใจจริงๆว่าเรานั้นมาจาก ธรรมชาติที่สุดนะมาจากดินจริงๆนะบุญของซิสเตอร์บุญคาราพูดถึงสิ่งนี้มากนะความสุภาพการที่เราติดดินนะ ติดดินภรดาภคินีของประชาชนนะ การติดดินแล้วก็ทำให้นึกถึงสิ่งที่สันตะปาปาไม่รู้พูดวันไหนไม่แน่ใจนะแต่ว่าอ่านมาจากสื่ออินเทอร์เน็ตนะ ปาเลโอที่14นะก็ได้ย้ำเตือนน่าสนใจมากก็เตือนถึงผู้ที่มีสมณศักดิ์เนาะแต่ว่าเขาพูดถึงบรรดาบิชอปโดยตรงนะแต่เราก็พูดถึงพวกเราด้วยนะที่เราเป็นฐานันดรเป็นซิสเตอร์เป็นทุกๆคนนะเขาบอกว่าให้ระมัดระวังนะให้บรรดาบิชอประมัดระวัง การหลงการรู้สึกภาคภูมิใจใน อำนาจหรือว่าตำแหน่งที่ตนเองมีเนาะ ฟังแล้วก็ สะกิดใจแล้วก็ได้ข้อคิดจริงๆนะเพราะนั้น ก็เป็นสิ่งเดียวที่พระเจ้าได้ตักเตือนเราจริงๆนะว่าเรานั้นเป็นผล สิ่งสร้างใหม่ที่มาจากพระเป็นเจ้าทำให้เราได้ไตร่ตรองจริงๆแล้วขอบคุณพระเราจะได้ไม่หลงในตนเองเนาะ เราจะได้กลับใจ เราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขนะและให้พระวาจาเนี่ยทำได้เกิดผล เพราะว่าเรารับรู้ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็ตกในบาปเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็เข้มแข็งนะเพราะฉะนั้นมนุษย์นั้นมีความเปลี่ยนแปลงเสมอแต่เมื่อเรามีความเชื่อในพระเป็นเจ้าแล้วเราจะค่อยๆเปลี่ยนตนเองเป็นเหมือนกับพระเป็นเจ้าขึ้นในแต่ละวันในความศักดิ์สิทธิ์ ในความเรียบง่ายของชีวิต ในความไม่มีพิษไม่มีภัยในความนิ่งเงียบในความสงบในความไม่ทะเยอทะยานในความสุภาพและในน้ำตาที่เรามีที่มันตกอยู่ภายในอาจจะไม่ตกมาภายนอกก็ได้นะแต่ว่ามันตกภายในเพราะว่าเรานั้นยอมรับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยความไว้วางใจแล้วเราก็รับรู้ว่าพระเป็นเจ้านั้นอยู่เคียงข้างเราเสมอ
เดินเบือนเบือ นาเดบูชากาจา เยปอนำกราวก็มาจากฟ้าตาเกรี แต่ดุนรำเบือสาสะเดผู้ทรงสี ในเสรบี พระไปและบัวไหลน้ำปลีดอกออกรวงพุ่มพวงองุ่นล้นนำ น้ำชื่นเย็นช่ำดื่มด่ำล้ำค่าขนา ปลีดอกออกใบ โจโจสวัยไกลตา ดอกข้าวในนา นำมาด้วยใจจำนง โปรดเปลี่ยนเป็นบัวให้เป็นประกาย องุ่นกลับกลายเป็นพระโลหิตพระองค์ นักศักดิ์สิทธิ์ให้การแนบชิดพระองค์ ด้วยทางพระสงฆ์กราบลงถวายพระพร สิบนิ้วประนมทรงมือบังคมก้มกราบ ด้วยใจซึมซาบกราบอธิษฐานวิงวอน เธอทูลถวายด้วยใจไร้สิ้นอาวรณ์ เมื่อแม้มวยมองสังวรพ้นที่พระ
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้าขอให้สักการะบูชาที่ทูลถวาย ในโอกาสระลึกถึงนบุญยอห์นคริสโตสตมนี้ เป็นที่พอพระทัยพระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายเชื่อฟังคำตักเตือนของท่าน จึงมีความยินดีถวายตนทั้งสิ้นแด่พระองค์พร้อมกับสักการะบูชานี้ด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดร พระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริง และเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาล ทุกสถานแห่งหน เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้า พระองค์โปรดให้พระศาสนาจักรมีความยินดีในโอกาสฉลองท่านนบุญยอห์นคริสโตตม ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของท่าน จะได้รับความรู้จากคำสั่งสอนของท่าน และได้รับความช่วยเหลือจากคำวอนขอของท่าน ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดี พร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญพินิจการว่าดังนี้
สาสีสาสีสาสี พระองค์ทรงฤทธิ์ไกร เสนาธิราชอวยใจ อวยความไหวพระเจ้าสูงส่ง สาธุกาสาธุกาสาธุกา สาธุกา พระเจ้าสูงส่ง โอ้ พระเจ้าลูกกราบกราน สาธุการพระเจ้าสูงส่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง และทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้ว พระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ พระเจ้าได้สิ้นพระชนม์ พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับเทโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอพระองค์ให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกที่มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่14พระสังฆราชตนวีระเดชและคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้านบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาคณะสาวกนบุญยอห์นคริสโสสตมนบุญฟรังซิสนบุญคารานบุญทุกท่านบุญญาราศีทั้ง8องค์แห่งประเทศไทยผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร ให้เราภาวนาตามที่พระคริสต์เจ้าทรงสอน ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ ช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพ และพระสิริรุ่งโรจน์
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก โปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
โอ้พระองค์ผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรัก เพราะรักสร้างเราให้มีชีวา ทรงมอบความคิดอิสระ เราหรือปานใด พระองค์ทรงเมตตา คอยนำพาเราก้าวไป แต่ว่าเรา มัวเฝ้าเอาแต่ใจตน ดิ้นรนถ้าพ้นแนวทางพระเจ้า ยอมตัดความรักใจแน่นหนาในทางมัวเมา เพราะพระทรงรักเรา พระองค์ไม่ทรงทอดทิ้ง ความรักพระเจ้ายิ่งใหญ่นักหนา สู่พระบุตรา ลงมาไถ่โทษเจ้าชน สู้ทนลำบากทรมานทุกทน จนสิ้นพระชนบนกางเขนอย่างอดสู มีไหม รักได้เทียบเท่ารักนี้ ความรักยอมพลี ชีวิตเป็นเครื่องบูชา โอ้พระเยซูโอ้พระจุมพร ชีวา เป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณ ด้วยความรักที่พระทรงมอบแก่เรา ให้เรามอบใจและกายของตน ที่เพื่อความรักให้พระเจ้าเราได้ยอมทน และจะรักทุกคนเหมือนพระองค์ทรงรักเรา ความรักพระเจ้ายิ่งใหญ่นักหนา สู่พระบุตรา ลงมาไถ่โทษเจ้าชน สู้ทนลำบากทรมานทุกทน จนสิ้นพระชนบนกางเขนอย่างอดสู มีไหม รักได้เทียบเท่ารักนี้ ความรักยอมพลี ชีวิตเป็นเครื่องบูชา โอ้พระเยซูโอ้พระจุมพร ปังแห่งชีวา เป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณ ด้วยความรักที่พระทรงมอบแก่เรา ให้เรามอบใจและกายของตน ที่เพื่อความรักให้พระเจ้าเราแต่ยอมทน และจะรักทุกคนแม้พระองค์ทรงรักเรา
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงพระทัยกรุณา โปรดให้ศีลศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับในโอกาสระลึกถึงในบุญยอห์นคริสโซสตมนี้ ช่วยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมั่นคงในความรักต่อพระองค์ และประกาศยืนยันความจริงของพระองค์อย่างซื่อสัตย์ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระเจ้าสถิตกับท่าน ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปปฏิบัติตามพระวาจาของพระเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ข้าเจ้าเจ้าไทยไหว้แม่มารีขอแม่จงมี ขอแม่จงมี จงมีพระทัยกรุณา ขอพระเจ้าได้ แน่ใจเย็นอุ่นได้มาพึ่งบุญ ได้มาพึ่งบุญ พึ่งบุญแห่งพระบุตรา แม่เจ้าฟ้าวอนให้พระเจ้าไทยขอแม่ดลใจ ขอแม่ดลใจ ดลใจให้ไทยพึ่งบุญ ขอพระเจ้าได้ แน่ใจเย็นอุ่นได้มาพึ่งบุญ ได้มาพึ่งบุญ พึ่งบุญแห่งพระบุตรา แม่ใจ ที่จิตใจแข็งขอแม่ได้แปล ขอแม่ได้แปล ได้แปลงให้อ่อนละมุน ขอพระเจ้าได้ แม่ใจเย็นอุ่นได้มาพึ่งบุญ ได้มาพึ่งบุญ พึ่งบุญแห่งพระบุตรา ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเรียกบุราศีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทย ให้มารับใช้พระองค์ในฐานะพระสงฆ์นักบวชครูคำสอนฆราวาสและเยาวชน ในพันธกิจไถ่กู้โลกให้รอดพ้นของพระเยซูคริสต์เจ้า บุราศีทั้งแปดท่านนี้ได้ตอบสนองการเรียกของพระองค์อย่างซื่อสัตย์อุทิศตนเพื่อความรอดของเพื่อนมนุษย์อย่างเข้มแข็ง และได้ยืนยันความเชื่อของตน โดยยอมพลีแม้กระทั่งชีวิต ขอให้แบบฉบับของท่านบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เจริญชีวิตคู่ควรกับนามคริสตชน ประกาศยืนยันความเชื่อของตนในชีวิตประจำวัน และขอให้บุญราศีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทย ได้รับการประกาศเป็นนักบุญในเร็ววัน เพื่อทำให้ความเชื่อของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีความเข้มแข็งมั่นคงยิ่งขึ้น เป็นการเทิดเกียรติพระนามของพระองค์ และขอพระองค์โปรดประทานพระพรที่ข้าพเจ้าทั้งหลายประสงค์จะได้รับผ่านบุญราศีด้วย บุญราศีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทย นบุฟรานซิสโก นบุงคารา ราชินีแห่งสันติภาพ เดชะพระนาม พระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน
เอาแบบที่แม่ขายนั่นแหละ เอาแบบแม่ขายนั่นแหละ ขายพวกลูกชิ้นทอด จ้า อร่อย
อร่อยวันเกิด
อร่อย อร่อย
พระเจ้าอวยพร
60 กว่า
พรุ่งนี้
ทำไม
ที่เจ็บ
อ๋อ